ประเทศไทยยังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ที่ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นตามลำดับ ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ ต่อทั้งระบบสาธารณสุข อย่างไรก็ตาม
ก็ได้มีการเจรจาเพิ่มเติมในการจัดหาเพิ่มเติมนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีนโยบายว่า
แล้วก็
ต้องรักษาผู้ป่วยทุกคน
เตรียมการแผนในการฉีดนะครับให้ตรงกับเป้าหมาย
กลายเป็นแนวทางให้นายอนุทินชาญวีรกูล
นะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องไปแก้ไขโจทย์ก่อนระดมสมองทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตกผลึกได้มาซึ่งมาตรการ การแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อเพิ่มจำนวนเตียงโรงพยาบาลไว้รักษาผู้ป่วยอาการสีเหลืองลดโอกาสสูญเสียชีวิต ซึ่งผู้ร่วมโครงการจะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด หรือต้องเป็นไปตามการพิจารณาของแพทย์ ระหว่างการแยกกักตัวที่บ้านทางเจ้าหน้าที่จะจัดส่งอาหาร3มื้ออุปกรณ์วัดอุณหภูมิยาที่ใช้สำหรับการรักษาพร้อมระบบติดตามอาการเพื่อประเมินแนวทางการรักษามีแพทย์คอยดูแลผ่านระบบออนไลน์หรือการโทรสอบถามผู้ป่วย และเพื่อเพิ่มศักยภาพการดูแลให้มากยิ่งขึ้นจึงได้ดำเนินมาตรการการแยกกักตัวในชุมชนหรือ Community Isolation เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่เข้าเกณฑ์ Home Isolation แต่ไม่สามารถแยกกักตัวที่บ้านได้ จึงต้องแยกตัวมาอยู่ในพื้นที่ซึ่งจัดไว้ให้ ภายใต้การดูแลด้านสุขอนามัยและมาตรการการรักษาที่วางไว้โดยกระทรวงสาธารณสุขให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ที่ติดเชื้อและอาการของผู้ป่วย ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลเรื่องอาหารอุปกรณ์การตรวจวัดร่างกายขั้นพื้นฐานทีมแพทย์ดูแลผ่านระบบ telemedicine และพร้อมส่งต่อผู้ป่วยยามฉุกเฉิน ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้าร่วมมาตรการ Home Isolation กว่า 70,000 คน และมีผู้ร่วมมาตรการ Community Isolation มากกว่า 5,600 คน ทั้งระบบการแยกกักตัวที่บ้านและการแยกกักตัวในชุมชนถือเป็นแนวทางสำคัญในการนำผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาที่ได้มาตรฐานส่งให้ไทยมียอดการสูญเสียต่ำกว่า 1% ของยอดผู้ติดเชื้อน้อยกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกกว่า 2 เท่า เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลที่ตั้งมั่นตั้งใจดูแลคนไทยทุกคนอย่างสุดความสามารถและตั้งเป้าพาคนไทยฝ่าพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกัน